มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรมผู้บริหารพบสื่อมวลชนครั้งที่ 39 ณ ห้องประชุมเอื้องคำ ชั้น 6 มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ตำบลดอนตะโก อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถพล อุสายพันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ที่ปรึกษา และสื่อมวลชนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง โอกาสนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชัชวาล แอร่มล่า รองอธิการบดี ได้สรุปผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยในรอบ 4 เดือนที่ผ่านมา พร้อมชี้แจงความพร้อมการจัดงานจอมบึงมาราธอนครั้งที่ 39 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 มกราคม 2569 โดยวันที่ 16 มกราคม 2569 เวลา 09 นาฬิกา จะเปิดรับรายงานตัวนักกีฬาวิ่งทุกประเภท ณ บริเวณเชิงเขาสนามฟุตบอล มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี และในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา จะมีการแข่งขันมวยไทยยุวชน ต้นกล้ามวยไทย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ครั้งที่ 4 รอบชิงชนะเลิศ ณ บริเวณหน้าอาคารบัณฑิตวิทยาลัย นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยยังเตรียมจัดการประชุมวิชาการระดับชาติ ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงวิจัย ครั้งที่ 14 ในวันที่ 1 มีนาคม 2569 ณ อาคารศูนย์คอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ทั้งนี้การจัดกิจกรรมผู้บริหารพบสื่อมวลชน มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และสื่อมวลชน พร้อมทั้งขอบคุณสื่อมวลชน ที่สนับสนุนและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของมหาวิทยาลัยด้วยดีตลอดมา ทีมข่าวจังหวัดราชบุรี รายงาน